สวัสดีครับมาพบกับชายชาญก้าวมงคลจากช่อง Horajarn Channel พลังจังพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคย คลิปนี้จะเป็นเรื่องของดาวมฤตยูย้ายราศีเข้าสู่ราศีพฤษภถึง 7 ปีต่อจากนี้ 4 ราศีนี้ต้องฟัง มาดูกันเลยครับว่า มีราศีใดบ้างและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมกันเลยนะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าดาวมฤตยูคือดาวอะไรนะครับ คำว่าดาวมฤตยูหรือเชื่อกันว่าก็คือดาวยูเรนัสนะครับตามหลักความเชื่อเนี่ยโบราณก็เชื่อว่า ภัยอาเพศให้ทายมฤตยูนะครับหรือโบราณบอกว่าเป็นดาวภาควิญญาณนะครับดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวภาควิญญาณ หรือคือพลังงานที่มองไม่เห็นด้วย สายตาปกติต้องเห็นด้วยตาที่สามเท่านั้นหรือผู้มีญาณพิเศษเท่านั้นที่จะเห็นนั่นเองนะครับ ฉะนั้น ยิ่งแสดงว่านะครับ ชาวพฤษภนะครับชาวพฤษภนะครับที่ดาวมฤตยูย้ายเข้ามานะครับ จะได้รับผลกระทบ มากนะครับและ ชาวราศีพิจิกซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับราศีพฤษภนะครับ จะต้องเกี่ยวพันและได้รับผลกระทบกับดาวภาควิญญาณอย่างมฤตยู มากยิ่งขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะครับ เมื่อวิญญาณนะครับมาเป็นเพื่อนกับทั้งสองราศี ถึงเวลาถึง7ปีแบบนี้นะครับก็ต้องมีการผูกมิตรนะครับ กับดาวมฤตยู ดาววิญญาณโดยการทำบุญไปให้นะครับเช่น ทำบุญลงศพ ให้กับมูลนิธิต่างๆนะครับบริจาคลงศพให้กับศพไร้ญาตินะครับหรือหากคุณสุขภาพดีพอนะครับ ก็ควรจะอาจจะเลือกการบริจาคโลหิตบริจาคเลือดให้กับโรงพยาบาลที่ขัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มพลังงานบวกอย่างหนึ่งให้กับตัวคุณนั่นเองนะครับหรือถ้าจะให้ดีที่สุดแล้วก็และได้บุญมากที่สุดก็คือ การนั่งสมาธิสัก5นาทีถึง10นาทีนะครับเป็นอย่างต่ำในวันสำคัญสำคัญต่างๆนะครับก็คือ วันคล้ายวันเกิดของตัวเองวันพระ วันสำคัญทางศาสนาต่างๆนะครับเป็นต้นนะครับเพื่ออะไรเพื่อแผ่เมตตาแผ่ส่งบุญส่วนกุศลไปให้กับเหล่าวิญญาณที่กล้ำกลายเข้ามาอยู่ใกล้ๆกับสองราศีนี้ มากขึ้นนั่นเองนะครับเพียง และจะยิ่งดีมากขึ้นอีกนะครับหากเจ้าชะตานะครับชาวราศีพฤษภและชาวราศีพิจิกเนี่ย ทานมังสวิรัตินะครับหรือกินเจในวันต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือวันเกิดวันพระ วันสำคัญทางศาสนาต่างๆเนี่ยก็ยิ่งเป็นมงคลให้กับ ตัวคนเองมากยิ่งขึ้นนะครับเบียดเบียนวิญญาณต่างๆน้อยลง วิญญาณก็จะเบียดเบียนคุณกับต่อเจ้าชะตาน้อยลงเช่นกันนะครับและหากบุญมากกว่าบาปพลังงานบวกมากกว่าพลังงานลบเมื่อไหร่นะครับโชคลาภและสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ชีวิตชาวพิจิกและชาวพฤษภอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้นะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ ในสายมูนะครับสามารถปฏิบัติดังต่อไปนี้ได้นะครับกรณีชาวราศีพิจิกนะครับสามารถเพิ่มพลังงานบวกพลังงานชีวิตให้กับตัวเองโดยให้บริกรรม ลำ โดยลำเนี่ย คุณต้องบริกรรมแบบนานครับก็คือลำ ให้รับรู้ถึงการสั่นสะเทือนบริเวณท้องน้อยนะครับ ทำแบบนี้5ครั้งถึง10ครั้งนะครับ ซึ่งนะครับกำหนดจิตไว้ที่ท้องน้อยบริกรรมว่าลำเนี่ยและให้นึกว่าพลังงานสีดำค่อยๆหายไปค่อยๆหายไปบริเวณท้องน้อยนะครับทำเรื่อยๆนะครับ5ครั้งถึง10ครั้งนะครับหรือเท่าที่พอใจก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อรู้สึกว่าพลังงานสีดำออกไปเยอะแล้วนะครับคุณก็สามารถเพิ่มพลังงานสีขาวนะครับ เข้าไปแทนที่นะครับด้วยการบริกรรมคาถาว่า หลั่นนะครับบริเวณท้องน้อยนะครับกำหนดจิตบริเวณท้องน้อยเช่นกันนะครับหลั่น ทำแบบนี้นะครับให้รับรู้ถึงการสั่นสะเทือนนะครับ5ครั้งถึง10ครั้งนะครับพลังงานสีขาวนะครับก็จะ มาแทนที่ตรงบริเวณ ท้องน้อยนั่นเองเมื่อคุณทำแบบนี้บ่อยๆนะครับเท่าที่จะหาเวลาว่างได้นะครับแค่นี้คุณก็จะสามารถควบคุมคลื่นพลังงานที่ดีๆนะครับ มาสู่ตัวคุณแล้วนะครับพลิกวิกฤตจากดาวมฤตยูนะครับให้มาเป็นโอกาสมาหนุนนำชีวิตคุณให้รุ่งเรืองนั่นเอง สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับคุณสามารถกระตุ้นจักระนะครับด้วยบริกรรมคำว่าฮัมนะครับ และ กำหนดจิตไว้ตรงบริเวณลำคอนะครับเพื่อสลายพลังลบที่ตกค้างอยู่ออกให้หมดนั่นเองนะครับทำประมาณ 5-10 ครั้ง ต่อรอบนะครับ ฮัม โดยในขณะบริกรรมคำว่าฮัมเนี่ยคุณต้องนึกภาพนะครับ พลังงานสีดำนะครับพลังงานสีดำๆเนี่ย บริเวณจักรคอนะครับสลายตัวไปหมดแล้วนะครับค่อยๆสลายตัวไปเรื่อยๆนะครับจนหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณก็ต้องใส่พลังงานสีขาวนะครับเข้าไปแทนที่นะครับด้วยการบริกรรมคาถาว่า หันนะครับทำเหมือนคล้ายๆเมื่อกี้นะครับก็คือ5ครั้งถึง10ครั้งนะครับ เมื่อบริกรรมว่าหันเรื่อยๆเนี่ยที่เบสเหล่านี้นะครับก็จะช่วยให้คุณนะครับ ถึงมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างคาดไม่ถึงเชียวนะครับ ส่วนอีก2ราศีนะครับที่ได้รับแรงกระเพื่อมนะครับ มากนะครับจากการย้ายของดาวมฤตยูครั้งนี้นะครับก็คือ ราศีเมษกับราศีตุลนะครับจะมีชีวิตที่เบาตัวมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า ดาวมฤตยูดาวภาควิญญาณย้ายออกจากตัวแล้วนั่นเองนะครับชาวเมษและชาวตุลนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องการเงินอย่างมากนะครับ ความเคร่งเครียดต่างๆเนี่ยความกดดันต่างๆเนี่ยจะถูกปลดล็อกออกมานะครับและสิ่งดีๆด้านการเงินจะมีมากยิ่งขึ้นนะครับมาสู่ชาวเมษและชาวตุลมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับวิธีการเพิ่มพลังงาน ด้านบวกสองราศีนี้ก็คือให้ไปทำบุญนะครับถวายเทียนเข้าพรรษา หรือทำบุญบริจาคหลอดไฟนะครับให้วัดนะครับ โดยเฉพาะวัดที่มี สถานที่ที่ตั้งนะครับอยู่ติดริมน้ำนะครับ จะยิ่งดีนะครับและมีบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นจะเหมาะจะเข้าโฉลกกับการเสริมดวงมากที่สุดนะครับเมื่อบริจาคแล้วนะครับให้ขอพรกับพระท่านนะครับว่า ขอให้ชีวิตต่อไปนี้นะครับจงสว่างไสวนะครับเหมือนเปลวเทียนหรือสว่างไสว เหมือนหลอดไฟนะครับและมีปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างดีนะครับแม้ว่าตกในที่มืดอย่างไรก็ตามก็ขอให้มีปัญญากลับมาสว่างสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ ในทันทีฉับพลันฉันนั้นแหละนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ ราศีที่ได้รับแรงกระเพื่อมมากที่สุดก็คือราศีพฤษภ และราศีพิจิกนะครับซึ่งดาวมฤตยูเพิ่งจะเข้ามานั่นเองนะครับ ส่วนราศีเมษและราศีตุลนะครับที่ดาวมฤตยูเพิ่งย้ายออกไปนะครับ นั่นเอง จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ